โอเคครับทุกคนก็ เป็นเวลา กี่โมงวะแป๊บนึง อ่ะจะเที่ยงคืนแล้ว game เพิ่งเปิดครับ <laughs> ก็อัปเดตรอบที่2นะครับ ก็อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า เปิดเซิร์ฟอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะมีครั้งที่3อีกหรือเปล่านะครับแต่ก็ เรา ไม่ยอมแพ้นะครับ เราจะต้องสุ่มให้ได้นะฮะก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้มีอยู่80ซึ่งเราต้องใช้ ครั้งละ5ไปเริ่มกันดีเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง แบบจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้จริง โอเค อ่ะ ครั้งที่1นะครับ โอ้โห โอเคครับ ครั้งที่1ผ่านไปครับ ครั้งที่2เนี่ย ครั้งที่3เนี่ยครับ ไอ้ครั้งที่3เนี่ยแบบ <laughs> ทำไมมันหมุนวะ <laughs> เฮ้ย ฮัลโหล อันนะน่าจะได้ซ้ำเนี่ย ครั้งที่4เนี่ยไม่รู้ว่าได้กี่รอบนะครับตอนนี้เหลือ65 ไผ่แล้วนะครับ เอา ก็ยังได้เหล็กไหลเนี่ยครับแล้ว พวกแบบสกินอะไรพวกนี้ก็ ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆของฟรีครับของฟรีของฟรีจากเซิร์ฟเนี่ย ไม่น่าจะมีโอกาสได้นะทุกคน ถ้าแบบเกลือเน้นๆหรือเปล่า ไป ผมจำไม่ได้แล้วว่าสุ่มไปกี่รอบแล้วช่างมันเถอะ สุ่มไม่หมดนี่แหละ อุ้ยเขียวมา1 skin นะครับเป็นของ ท่านยามนั่นเองนะครับ เขียวมาอีกแล้วชมก็ จริงๆ skin ที่หายากก็จะเป็นสีทองครับ อย่านะ อย่านะทีมงาน อย่าหมุนนะแบบนี้ไม่เอา ฮัลโหล <laughs> รอคอย เฮ้ยมีเศษทองทองแล้วไม่ใช่ อ่ะเหลืออีก40เนี่ยแล้วก็105ของเงินพดร่วงนะครับ เดี๋ยวสุ่มอันนี้ให้หมดก่อน เนี่ย ความเกลือไม่ปราณีใครจริงๆ เขียววะเฮ้ย ไปฮะเหลือโค้งสุดท้ายฮะโค้งสุดท้าย อือหือข้างหลังเสือเพ่นโอเคโคตรสวย โอเคเลย20สุดท้ายนะครับ หมวกคาวบอย น้องเบล skin น้องเบลมาทำไมนะ น้องเบล เฮ้ย เฮ้ยส้ม ส้ม ส้มมาลี ได้อยู่ได้อยู่ ก็แบบน่าจะไม่เกลือนะครับ หมุนนาน <laughs> หมุนนานอยู่นะ ปึ๊บ เขียวอ๋อเขียว2เงิน โอเค เหลือ5สุดท้ายนะครับ อันแน่ อันแน่อ๋อหมดไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เหลือ5สุดท้ายทำไม บักเข้าใจได้ มาพดด้วง105เราจะได้อะไรบ้าง ไปดูกัน ผมมองน่าจะเป็นพวกแบบ ของที่ต้องใช้ใน ด่านหรือเปล่าน่าจะใช่มันไม่ได้มีแบบ น่าจะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับเป็นพวกสติกเกอร์หรือว่าโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวชาไทยมาไงเนี่ย เอาชาไทยไปดื่มด้วยอ๋อชาตามือเป็นสปอนเซอร์ game นี้ นะครับ เปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หมุนแบบนี้ หมุนนานแบบนี้ โอ้สติกเกอร์รัวๆ โอ้ รัวของจริง นั่นนะได้กระเป๋าชาไทยมาโอเค แล้วก็สติกเกอร์รันนะครับ น่าจะเป็นของแร คิดว่า rare item เฮ้ยพดด้วง ต้องแบบนี้ ไง หมุนหมุน หมุนหมุน ไปรัวๆ ไม่เอานะขึ้นแบบ เซิร์ฟเวอร์เจ๊งไม่เอานะ เหลืออีก65นะครับ ไปกันแบบรัวๆนะครับจังหวะนี้ อาจจะมีติดขัดกันบ้างนะ พดด้วงที่เราได้มาเนี่ยแบบเอาไปทำอะไรได้ <laughs> เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงครับว่า เราไปทำอะไรบ้าง เราเรียก ลายมนแบบลงยันแบบ <laughs> ขอแบบพดด้วง เขียนยันแบบ เหลือ40นะครับ หมุนนาน หมุนนานมาก โพสไม่มาเว้ยมาแต่โปรไฟล์ หมุนไปฮะ นานเกิน เฮ้ยโพสมา เหลือ25นะครับ โอ้ รอบนี้ได้เรียกได้เลยว่าหมุนนานจัด ขอของดีหน่อย ขอของดีหน่อยครับทีมงาน แขนยันเหมือนเดิม จึ๊บ อ่ะของดีของทีมงานคือโปรไฟล์ครับ แจกยับยับเลย เหลืออีก15นะครับ นานมาก หมุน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 ตาม หมุนตามแล้ว สติกเกอร์หล่นรัว ไม่ต้องคิดมากครับผมไม่ได้เขียนอะไร ผมไม่ได้เขียนอะไรจริงๆนี่ <laughs> โอเคหมุนไป หมุนต่อไป โอ้แอบนานอยู่นะ อ้าวหมดร่วงเหลือ5สุดท้าย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นนะครับพี่ชาย เฮ้ย What โอเคอ๋อมันบั๊กนะครับมันบั๊ก โอเคก็ ไม่ถือว่าเกลือนะครับก็ได้มา แต่ว่า อยากรู้ว่าเหล็กไหลกับพดด้วงเนี่ยไปทำอะไรได้เดี๋ยวไปดูร้านค้าแป๊บ ร้านค้าเหล็กไหลเหรอ โอ้ไม่พอทุกคน ได้มา48นะครับ โอ้โห โอ้คุณเธอ โอ้โห ของจริง ของจริง โอเคครับก็ ขอบคุณทีมงานของทางHome Sweet Home Online ด้วยนะครับที่ ชดเชย ของมาให้นะครับก็มาสรุปกันดีกว่าว่า ผมได้อะไรมาบ้างขอไปดู ปรับแต่งแป๊บนึงนะ อันนี้คือ ใช่หรือเปล่าวะ อันนี้ที่ได้มานะครับมีสีทอง ก็สีส้มอยู่นะ โอเคที่ได้มา1อัน แล้วที่เขาแจกมาเป็น skin อันไหนวะนะ ระบบอาจจะ บั๊กอยู่นิดๆนะครับ จ่าคงไม่ใช่อ่ะน่าจะเป็นแบบ ผู้คุมปะ น้องเบลปะ น่าจะเป็น skin น้องเบลนี่ไง ที่ได้จากทีมงานมานะ ก็ ถามว่าแพงอยู่ไหมก็แพงอยู่นะ ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เสียไป200รวมๆนะ210นะครับ210หม้อก็ ไม่ถือว่าเกลือ ก็ยังได้พดด้วงมาเก็บสะสมไว้อีก851นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้ เกมนี้อยู่กับเรา ตลอดไปนะฮะก็เป็นเกมฝีมือคนไทยนะ ก็สู้ๆพี่แซค นะครับผู้พัฒนาเกมทุกคน ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในการสุ่มกาชาสำหรับเกม Home Sweet Home Online วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ